เกินเรื่องมาก ไอซ์ อภิษฎา ฟาดความแซ่บกระแทกตาในชุดสุดว้าว ขาวออร่าหุ่นเป๊ะเกินเบอร์มากแม่ ต้องบอกว่าสถานะคุณแม่ลูกหนึ่งก็ไม่สามารถทำอะไรความสวย ความเป๊ะและดีกรีความเซ็กซี่ของนางร้ายสาว ไอซ์ อภิษฎาเครือคงคา ไปได้เลย แถมยังดูท่าว่าภายหลังจากที่คลอด น้องเลอา ลูกสาวสุดที่รัก สาวไอซ์จะดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลและออร่ามากๆปาลุกไหนมาให้ได้เห็นก็เป็นต้องทำเอาเหล่าแฟนๆ ฮือฮาอยู่ตลอด อย่างล่าสุด วันที่ 10 ธันวาคม 2566 ไอซ์ อภิษฎา ก็ทำเอาเหล่าแฟนๆแห่ซูฮกกันรัวๆอีกแล้ว หลังจากออกมาอวดลุคแซ่บซ่าภาวะวุ่นในเสื้อตัวเก๋ ดีไซน์พันและแหวกรอบตัวอวดผิวออร่า แมทเข้ากับกางเกงขายาวเผยเรียวขาสวย ท่ามกลางเหล่าแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สาดไฟลุกคอมเมนต์แซวความสวยหุ่นเป๊ะของตัวแม่ตัวมัม อย่างสาวไอซ์กันอย่างคับคั่งเช่น แม่กินอาหารไหมคะ แม่รู้จักหมูกรอบหมูทะไหมคะ เผาใจสุดๆโลกตะลึง ชุดเกินเรื่องมากแม่ สวยฉ่ำมากแม่ กราบหุ่นคุณแม่ค่ะ โอ้ คุณแม่ สวยมากแม่ ว้าว สวย ชุดมันยังไงอ่ะแม่ และอื่นๆ